สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับในเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสมัครตัวแทนขายสลากดิจิตอลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ จากในกรณีที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการเปิดรับสมัครตัวแทนขายสลากดิจิทัลปรากฏว่ามีตัวแทนจำหน่ายหลายคนนั้นมีความประสงค์สมัครเป็นตัวแทนขายสลากดิจิทัลเป็นจำนวนมากนะคะดังนั้นแล้วค่ะเพื่อให้ทราบคุณสมบัตินะคะเผื่อว่าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิทัลนะคะจะต้องมีคุณสมบัติและเงื่อนไขอย่างไรบ้างดิฉันก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ ในประเภทตัวแทนจำหน่ายแบบประเภทบุคคลทั่วไปนะคะเหมือนคุณผู้ฟังหรือว่าดิฉันแบบนี้นะคะคุณสมบัตินะคะมีเก้าข้อด้วยกันค่ะข้อแรกก็คือมีสัญชาติไทยนะคะข้อที่สองก็คืออายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์และไม่เกินแปดสิบปีนะคะข้อสามค่ะก็คือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถจำหน่ายสลากได้ด้วยตัวเองหากอายุเกินเจ็ดสิบต้องมีหนังสือรับรองแพทย์ค่ะข้อสี่ค่ะไม่เป็นผู้วิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบหรือเป็นผู้ไร้ความสามารถหรือผู้เสมือนไร้ความสามารถหรือเป็นโรคติดต่อซึ่งเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมนะคะในข้อห้าค่ะคุณสมบัติบอกว่าได้รับสลากเพียงโควต้าเดียวไม่ซ้ำซ้อนและให้หมายความรวมถึงการไม่ซ้ำซ้อนกับสมาชิกของตัวแทนจำหน่ายประเภทสมาคมมูลนิธิองค์กรด้วยค่ะในประเภทที่หกนะคะเขาบอกว่าต้องไม่เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลลูกจ้างบริษัทที่บริษัทได้จัดให้มาปฏิบัติงานที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือคู่สมรสตามกฎหมายนะคะคุณสมบัติข้อเจ็ดค่ะก็คือไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการหรือส่วนท้องถิ่นหรือรัฐวิสาหกิจค่ะอันนี้ดิฉันก็ไม่ได้ละไม่เข้าข้อนี้แล้วนะคะ ข้อแปดค่ะคือไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์นักพรตนักบวชทุกศาสนายกเว้นบวชตามประเพณีเป็นครั้งคราวค่ะอันนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะแล้วท่านไปบวชอันนี้ยกเว้นนะคะข้อเก้าคุณสมบัติสุดท้ายในประเภทบุคคลทั่วไปก็คือกรณีใช้สิทธิ์คนพิการในการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหากจำหน่ายโดยตัวเองไม่ได้โดยสภาพให้ผู้ดูแลคนพิการเป็นผู้จำหน่ายสลากแทนได้ค่ะสำหรับเงื่อนไขนะคะในกรณีที่สมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายประเภทบุคคลทั่วไปมีเงื่อนไขอยู่ห้าข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งบอกว่าจะต้องเป็นผู้ทำการค้าสลากได้ด้วยตนเองข้อที่สองบอกว่าต้องจำหน่ายสลากตามราคาที่กำหนดตามสถานที่ณจุดที่ได้แจ้งต่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ ข้อที่สามค่ะบอกว่าต้องจำหน่ายสลากด้วยวิธีจำหน่ายปลีกแก่ผู้บริโภคโดยตรงเท่านั้น ห้ามขายส่งให้กับผู้ที่จะนำไปจำหน่ายต่ออีกทอดหนึ่ง ข้อที่สี่บอกว่าเป็นผู้สามารถที่จะปฏิบัติตามสัญญาระเบียบข้อบังคับคำสั่งประกาศและเงื่อนไขต่างๆที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนดเกี่ยวกับการจำหน่ายสลากทั้งในปัจจุบันและที่จะมีขึ้นในอนาคตทุกประการ และเงื่อนไขข้อสุดท้ายของการสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายประเภทบุคคลทั่วไปก็คือจำนวนสลากที่จะได้รับการจัดสรรให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนดค่ะ อันนี้ก็คือในประเภทบุคคลทั่วไปนะคะ การเป็นตัวแทนจำหน่าย มาต่อกันที่ในประเภทสมาคมมูลนิธิหรือองค์กรการกุศลต่างๆค่ะ คุณสมบัตินะคะ หนึ่ง มีสถานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย สอง ค่ะ เป็นองค์กรหรือหน่วยงานที่มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ ก็คือมีวัตถุประสงค์ในการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ และจดทะเบียนจัดตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีค่ะ คุณสมบัติข้อที่สามนะคะ ของประเภทสมาคมมูลนิธิหรือองค์กรการกุศลต่างๆบอกว่าต้องมีรายงานสถานะทางการเงินมาแสดงย้อนหลังไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี โดยผ่านการรับรองจากผู้สอบบัญชีที่ได้รับอนุญาตค่ะสี่นะคะ มีเอกสารที่แสดงการช่วยเหลือส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการ ห้า ค่ะ ต้องแสดงรายชื่อสมาชิกผู้พิการที่รับสลากไปจำหน่าย ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของจำนวนสลากที่รับไปจำหน่าย และวิธีการที่จะนำสลากให้สมาชิกไปจำหน่าย พร้อมแผนการจำหน่ายสลากค่ะ หก นะคะ เป็นองค์กรที่มีความสามารถที่จะทำการควบคุมสมาชิก ให้สามารถทำการค้าสลากได้ด้วยตนเองตามราคาที่กำหนดตามสถานที่ณจุดที่ได้แจ้งต่อสมาคม มูลนิธิหรือองค์กรการกุศลนั้น หรือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คุณสมบัติข้อสุดท้ายนะคะ ของประเภทสมาคมมูลนิธิหรือองค์กรการกุศลต่างๆ ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ ก็บอกว่าสมาชิกที่รับสลากไปจำหน่ายของสมาคม มูลนิธิหรือองค์กร จะต้องมีคุณสมบัติและเงื่อนไขเช่นเดียวกันกับตัวแทนประเภทบุคคลทั่วไปนะคะส่วนในเงื่อนไขค่ะของตัวแทนจำหน่ายประเภทสมาคม มูลนิธิหรือองค์กรการกุศลต่างๆ มีจำนวน หก ข้อด้วยกันนะคะ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ค่ะ คือมีหนังสือจดทะเบียนการก่อตั้งสมาคม มูลนิธิหรือองค์กรและมีสมาชิกเป็นผู้พิการที่มีเอกสารรับรองจากหน่วยงานของรัฐ ข้อสองค่ะ กรณีเป็นนายกสมาคม ประธานกรรมการหรือเป็นสมาชิกของสมาคม มูลนิธิหรือองค์กรที่ดำเนินธุรกรรมเกี่ยวกับการจำหน่ายสลากมากกว่าหนึ่งแห่ง ให้รับมอบอำนาจเพื่อมารับสลากได้เพียงแห่งเดียวค่ะ ข้อที่สามนะคะ คือมีหลักฐานชัดเจนแสดงให้เห็นว่าสมาคม มูลนิธิหรือองค์กร มีกิจกรรมทางสังคมด้านสาธารณประโยชน์ด้านต่างๆ รวมถึงกิจกรรมเพื่อการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกค่ะ เงื่อนไขข้อที่สี่ค่ะ เป็นองค์กรที่สามารถปฏิบัติตามสัญญา ระเบียบข้อบังคับ คำสั่ง ประกาศและเงื่อนไขต่างๆ ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนด เกี่ยวกับการจำหน่ายสลากทั้งในปัจจุบันและที่จะมีขึ้นในอนาคตทุกประการ เงื่อนไขข้อที่ห้านะคะ บอกว่าต้องบริหารจัดการสลากให้กับสมาชิกภายในองค์กร ให้เกิดความเป็นธรรม หากมีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรสลากหรืออื่นใดก็ตาม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอสงวนสิทธิ์ในการจ่ายสลากให้แก่องค์กรจนกว่าจะได้ข้อยุติ และเงื่อนไขข้อสุดท้ายนะคะ สำหรับตัวแทนจำหน่ายประเภทสมาคม มูลนิธิหรือองค์กรการกุศลต่างๆ ก็คือจำนวนสลากที่จะได้รับการจัดสรรให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนดค่ะ มาดูในส่วนของผู้ซื้อผู้จองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลกันบ้างนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือเป็นบุคคลธรรมดามีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ มีบัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะ และก็ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว กรณีตัวแทนจำหน่ายขาดคุณสมบัตินะคะ ก็จะเป็นกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือไม่มารับสลากตามวันที่กำหนดโดยไม่แจ้งเหตุผล ย้ายภูมิลำเนาออกนอกเขตจังหวัด ขายสลากเกินราคาและถูกจับกุม สละสิทธิ์ ถึงแก่กรรม และอื่นๆค่ะส่วนหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ตัวแทนจำหน่ายต้องปฏิบัติเหมือนกันนะคะ ก็คือต้องรับสลากทุกงวดตลอดอายุสัญญา ขายปลีกตามราคาที่กำหนด และต้องรับผิดชอบควบคุมมิให้ขายเกินราคา ห้ามโอนสิทธิ์ การย้ายสถานที่ขายต้องได้รับการอนุญาตเป็นหนังสือจากสำนักงานสลากกินแบ่ง ถึงแก่กรรมค่ะ ระหว่างสัญญาก็จะถือว่าสัญญานั้นสิ้นสุด หากผู้ขายบอกเลิกสัญญาก่อนกำหนดต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือนต้องปฏิบัติตามสัญญาระเบียบหลักเกณฑ์ข้อบังคับประกาศ และสุดท้ายคือหากปฏิบัติผิดหลักเกณฑ์สำนักงานสลากกินแบ่งนะคะ ก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาก่อนครบกำหนดสัญญาได้ค่ะ ก็นี่ก็เป็นหลักเกณฑ์คุณสมบัติเงื่อนไขต่างๆนะคะ สำหรับผู้ที่จะสมัครเป็นตัวแทนสลากดิจิทัลนะคะ ในปีนี้นะคะ ที่เขาจะมีการเปิดรับสมัครกันอยู่นะคะ ก็อย่างไรนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะสนใจที่จะทำอาชีพนี้นะคะ สนใจที่จะสมัครกันค่ะ ก็ลองติดตามดูค่ะ ในส่วนของเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ นำมาฝากกันในเรื่องของอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวค่ะ ก็เตรียมที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้พิชิตยอดภูสอยดาวนะคะ ที่สูง สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตร ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะคะ เตรียมเปิดให้นักท่องเที่ยวพิชิตความสูง สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตร ของยอดภูสอยดาวค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดเขาที่สูงเป็นอันดับที่สี่ ของประเทศไทยนะคะ และก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบ adventure ค่ะ ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวก็จะเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นพิชิตยอดภูสอยดาวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะ ลักษณะการพิชิตยอดภูสอยดาวค่ะ ก็จะเป็นการไต่เขาบนสภาพเส้นทางสูงชัน ซึ่งแต่ละจุดจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ในระหว่างทางก็จะพบกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สัมผัสหมอกที่ปกคลุมไปทั่วผืนป่าเลยค่ะ ซึ่งการพิชิตยอดภูสอยดาวนั้นทางอุทยานจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว แปดสิบ คนต่อวันค่ะจำกัดอายุไม่เกิน หกสิบ ปีนะคะ และต้องไม่มีโรคประจำตัวค่ะ ทั้งนี้นักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะพิชิตยอดภูสอยดาวนะคะ ต้องทำการจองผ่านช่องทางเว็บไซต์ของสำนักงานอุทยานแห่งชาติ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้นะคะ เอ็น พี เอส ดอท ดี เอ็น พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ก็จริงๆก็ search ง่ายๆนะคะ ว่าอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะคะ ก็ลอง search เข้าไปก็จะมีลิงก์ออกมานะคะ แล้วก็จะเจอจำนวน สาม วัน สอง คืน สามารถจองพื้นที่กางเต็นท์ล่วงหน้าได้ หกสิบ วัน และนำหลักฐานการจอง โดยแจ้งรายละเอียดการจองพื้นที่กางเต็นท์จำนวนผู้ประสงค์ที่จะพิชิตยอดภูสอยดาว พร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของทุกคนเลยค่ะ โดยต้องตรงกับบัตรประชาชน แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ผ่านช่องทางเพจ Facebook นะคะ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวเท่านั้นค่ะ เน้นย้ำว่าเท่านั้นเลยนะคะก็ใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวนะคะ ก็รีบไปกันค่ะ เพราะว่าเปิด หนึ่ง พฤศจิกายนถึง สิบ มกราคมปีหน้าเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เกิน หกสิบ เขาไม่ให้ขึ้นแล้วนะคะ ก็ต้องเสี่ยงหลายๆอย่าง เขาก็เลยไม่ให้ขึ้นถึงจะแข็งแรงก็ตามค่ะ ดังนั้นแล้ว ก่อนที่เราจะอายุ หกสิบ ถ้าเรามีความฝันที่จะพิชิตภูสอยดาว ก็รีบเตรียมตัวไปจองกันได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ พื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหายกว่า เจ็ดแสน ไร่นะคะ มูลค่าความเสียหายกว่า เก้าร้อย ล้านบาทนั้น นายพีรพันธ์คอทองค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยค่ะว่า ขณะนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการสำรวจและตรวจสอบความเสียหายด้านการเกษตรเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามกรอบเวลาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ปรับลดจาก เก้าสิบ วันเป็น หกสิบห้า วันค่ะ เพื่อเร่งรัดความช่วยเหลือเกษตรกรให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยได้รับรายงานว่ามีพื้นที่การเกษตรได้รับการยืนยันความเสียหายแล้วกว่า เจ็ดแสน ไร่ มูลค่าความเสียหายกว่า เก้าร้อย ล้านบาท โดยจากนี้นะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรจะได้นำข้อมูลความเสียหายของพื้นที่การเกษตรนั้นไปเสนอต่อคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอค่ะ หรือกชพอ เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือให้สามารถใช้เงินทดลองราชการในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัด หรือในอำนาจปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบสอง และหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปนะคะก็ต้องเร่งมือกันนะคะก็ทุกอย่างพยายามจะทำให้เร็วที่สุดพี่น้องเกษตรกรก็จะได้มีการลืมตาอ้าปากได้นะคะเพราะว่าสิ่งที่ทำมาโดนน้ำท่วมไปหมดแล้วก็มีความเสียหายค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวค่ะปิดท้ายรายการเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ค่ะด้วยบทเพลงตามรอยความดีนะคะจัดทำโดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใถ้าลองมองให้ซึ้ง ค่อยๆดูจะเข้าใจ ว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
กองบัญชาการกองทัพไทยขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ณ วัดสร้อยทองพระอารามหลวง แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ กรุงเทพ โดยขอเชิญร่วมทำบุญกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยได้ที่กรมการเงินทหาร หรือบริจาคโดยตรงผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน สาขากองบัญชาการกองทัพไทย ชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย เลขบัญชี หนึ่งห้าเจ็ด สอง ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งเก้า หก หรือณพระอารามหลวงในวันพิธี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หกสามหกเก้า
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชี กองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่